สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบนะครับฝาปิดน้ำมันเครื่องทุกครั้งกันช่างนะครับทำงานผิดพลาดนะครับ อาจจะ ปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ตรงเกลียวหรือว่าอาจจะ ปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ให้มันแน่นนะเราจะไปใช้บริการ ตามศูนย์บริการนะครับ หรือ อาจจะเป็นร้านด้านนอกทั่วไปนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบทุกครั้งนะครับ ผมก็ใช้รถมาประมาณ1อาทิตย์ ก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่า ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ หมุนไม่ตรงเกลียวนะครับเนาะก็มีโอกาสจะทำให้น้ำมันเครื่องนะครับ มัน ซึมหรือกระเด็นออกมานะครับเนาะ ก็อาจจะถ้ามันออกมาเยอะนะครับ อาจจะทำให้น้ำมันเครื่องนะครับ ไปหล่อลื่นเครื่องยนต์ไม่เพียงพอนะครับเนาะถ้าเราใช้งานไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ อาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฝาปิดน้ำมันเครื่องกันนะครับ ถ้าไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับ ติดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าบริเวณใกล้ๆนะครับ เรามอง ผ่านๆนะครับเนาะ เราก็ จะ ไม่รู้นะครับว่า ช่างปิดฝาน้ำมันเครื่องให้เรานะครับ ไม่ตรงเกลียวนะครับเนาะ เนื่องจากมันผิด สังเกตนะครับเนาะมันมีน้ำมันเครื่องเลอะนะครับเนาะ มันผิดหูผิดตานะครับ ทำให้เรานะครับ สังเกตเห็นว่า ช่างนะครับ ปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ให้เราไม่ตรงเกลียวนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะ คลายออกมานะครับเนาะ แล้วก็หมุนตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องนะครับว่า ยังเพียงพออยู่ในระดับเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับ หมุนออกมาเนาะ ตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยหมุนให้ตรงเกลียวนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ เนี่ย โอ้ ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องเลอะออกมาติดนะครับ ตอนที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกใหม่นะครับ เราก็ถ้าสังเกตไม่ดีก็จะมองไม่ออกนะครับ ว่าเขาหมุนไม่ตรงเกลียวนะครับ เรามาตรวจสอบกันนะครับ ว่าระดับ ยังอยู่ในเกณฑ์ไหมครับ เนาะเกณฑ์มันก็ เนี่ยครับ อันนี้ต่ำสุดเนาะต่ำสุด อันนี้ ต้องอยู่ขีดนี้นะครับ ช่างหมุนไม่ตรงเกลียวนะครับ เกลียวปีนนะ เกลียว ใช่ เกลียว หมุนค่อนข้างยากนะครับ เราต้องหมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้สุดให้ลึกนะครับ หมุนให้สุดนะครับ แล้วก็หมุนออกมาตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องนะครับ โอ้ย เดี๋ยวจะตรวจวัดให้ดูอีกรอบนะครับผม ก็น่าจะยังอยู่ในเกณฑ์นะครับผมเนาะ เราก็ต้องหมุนให้แน่นพอประมาณนะครับ แล้วก็ ถ่ายใกล้ๆ ถ่ายขบวนเลย นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเราต้อง สังเกตนะครับฝาปิดเรานะครับต้องสนิทกับ ตรง ช่องก้านตรวจวัดน้ำมันเครื่องนะครับเนาะ แต่ถ้ามัน ไม่ติดกับตัว ฐานการวัดน้ำมันเครื่องนะครับก็แสดงว่านะครับช่างนะครับหมุน ฝาปิดให้เรานะครับไม่ตรงเกลียวนะครับเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อไม่พลาด ข้อมูลดีๆนะครับจากทางช่องเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับบ๊ายบายนะครับ